เราจะมาทำที่สอยมะละกอกันค่ะ ตัดก้นขวดออกก่อน กรรไกรตัดแต่งนิดหน่อย และใช้ไม้ยาวประมาณ พอประมาณ เพื่อจะได้สอยได้ เราก็จะเอามาใส่กับไม้ค่ะ เสียบกับไม้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะไปสอยมะละกอกันค่ะ เพื่อนๆทุกคนลองทำดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ สอยมะละกอไม่ให้ช้ำค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ